อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรเนาะ สวยดีแต่กินไม่ได้หรอกค่ะพอดีเข้ามาในสวนป่านะคะเห็นมันขึ้นอยู่เยอะเลยค่ะ บ้านสวนพามาดูพ่อบ้านค่ะเรามาดูว่าพ่อบ้านกำลังจะเอาไม้ไปทำอะไรนะคะ อันนี้คือไม้ไผ่เลี้ยงนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะว่าพ่อบ้านเอาไม้ไปทำอะไรค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับบ้านสวน Family ค่ะพาทุกคนเข้าสวนป่านะคะ มะม่วงกระล่อนของเราหมดแล้วค่ะทุกคน ร่วงหมดแล้วนะคะหมดหน้าฤดูมะม่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูพ่อบ้านทำอะไรค่ะ พ่อบ้านทำอะไรเนาะ
มาเอาดิน ในสวนป่าบ้านเรานี่แหละครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
มัน เอาไปรองพื้นปลูก ที่เราซื้อมาคือ
ของอร่อย
ทุเรียนครับของอร่อย
<laughs> พ่อบ้านยังไม่เข็ดนะคะทุกคน
ปลูกแล้วปลูกอีกครับของอร่อย
<laughs> จะกินเขานี่ยากมากเลยค่ะ
จะตายยังไงก็ต้องปลูกนี้เราลองมาเอาดินในสวนดูครับ
แต่ดินในสวนดีดี
มีไส้เดือน เยอะดินมัน
อุดมสมบูรณ์
ร่วนซุยดี ลองเอาไปปลูกดูอีกครับ
เดี๋ยวเรามาดูภารกิจพ่อบ้านกันนะคะทุกคนวันนี้พ่อบ้านจะปลูกทุเรียนค่ะพ่อบ้านซื้อทุเรียนมา
เผื่อมันจะ สำเร็จสักที ตอนนั้น
ปลูกหลายปีติดกันแล้วนะคะปีไหนก็ไม่ได้ผลค่ะ
ให้พ่อเขาปลูก
ตอนนี้พ่อบ้านว่าจะลองปลูกเองดู
เนี่ยดูเนี่ยไส้เดือนเนี่ยดิน ในสวนป่าเรามี
พ่อบ้านบอกว่าดินอุดมสมบูรณ์มากมีไส้เดือนด้วยเนี่ยค่ะทุกคนย้ายจักรจี
ดินดีต้องมีไส้เดือน
พาทุกคนไปดู ไม่รู้ว่าต้นลูกผักหวานนะคะ มันร่วงหมดหรือยังก็ไม่รู้ ฝนตกแรงๆค่ะเมื่อวาน สวนป่า โอ้ย มันร่วงแล้วค่ะสงสัยตาจะเอาไปปลูกแล้วค่ะ เหลือไม่กี่ลูกเนี่ยค่ะทุกคน ลูกผักหวานนะคะพอมันสุกตาเขาก็เอาไปปลูก หมดต้นแล้วค่ะที่เราถ่ายให้ดูเยอะๆหมดไปแล้ว เอาไปเพาะไว้ค่ะติดยากมากค่ะ ผักหวานที่บ้านสวน แต่ก็ถามว่าพอกินหรือยังก็พอแล้วค่ะที่ดูๆก็ หลายสิบต้นแล้วที่ตาปลูกไว้นะคะแต่ว่าถ้ามันมีเมล็ดตาก็จะปลูกทุกปีอะค่ะเพาะทุกปี ได้มั่งไม่ได้มั่ง เดี๋ยวไปดูหน่อไม้กันค่ะ เดี๋ยวตามไปนะพ่อบ้าน หาของกินก่อน ไก่ก็เต็มสวนป่าเลยค่ะ เขามาหากิน เราปล่อยให้อยู่ในสวนป่าเนี่ยนะคะ หน่อไม้ยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะคะ ออกยากมาก รู้สึกว่าเหมือน มันจะทึบอะค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ มันทึบแล้วเวลาฝนตกดินเขาก็ไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่ หน่อไม้ก็เลยไม่ค่อยมี ยังไม่มีสักหน่อเลยค่ะ แม่ตุ๋มเดินมาจากตรงนู้นนะคะ มาถึงตรงนี้เจอหน่อหนึ่งค่ะ ยาวแล้ว ตรงนี้มันจะติดลำห้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นลำห้วยผ่าน สวนแม่ตุ๋มเนี่ยค่ะ มีหน่อเดียวยาวแล้ว เนี่ยค่ะ อดเลย แต่หน่อเดียวมันก็ไม่พอกินอะนะคะ ยาวเร็วๆ ไม่ได้กินละหน่อไม้วันนี้ ไปดูภารกิจพ่อบ้านต่อค่ะ พ่อบ้านจะปลูกทุเรียนให้กิน ทุกคน แม่ตุ๋มว่าจะเดินกลับ แม่ตุ๋มเลยมองมาดูลูกหว้าค่ะ ลูกหว้าเราสุกแล้วค่ะ โอ้สุกเร็วจัง นี่เลยค่ะ โอ้โห ลูกมาเริ่มเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ลูกหว้าบ้านสวนนะคะ สุกแล้วค่ะ อร่อยค่ะ โอ้มันอยู่ตรง เดี๋ยวแม่ตุ๋มต้องหาไม้มาสอยเอา ไอ้เนี่ยนะคะ เอาขวดแล้วปาดตูดขวดนะคะ แล้วเราก็มัดปากมัน มาเอานะคะ เพราะว่ามัน อยู่ติดห้วยเลยค่ะทุกคน ติด ขอบสระเลยค่ะ นู่นค่ะดกมากเลย มองเห็นไหมคะ มันย้อนแสงเนาะมืดเลย เดี๋ยวแม่ตุ๋มจะเก็บไปให้พ่อบ้านกินก่อนค่ะ อุ้ยร่วงเสียดาย เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ปีนี้ ปีนี้ไม่ดกนะคะ แต่ลูกใหญ่ ปีที่แล้วดกมาก แต่ ลูกเล็ก มันก็กลับกันเนาะ แต่แค่นี้เราก็กินไม่หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเอานะคะ ตอนนี้กลับไปทำภารกิจต่อค่ะ จะไปก็มาเจออีกแล้วค่ะทุกคน ในสวนป่าของเราเนี่ยค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดบดค่ะเห็ดบด สวยมากเลยค่ะ ทำไมมีแค่นี้อ่ะ เห็ดจะออกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวแม่ตุ๋มไปหาดูก่อนนะคะ สวยจังเลยค่ะ พ่อบ้านตามมาเลยค่ะทุกคนแม่ตุ๋มว่าจะเก็บไปให้ ใส่หมวกมือเลอะ
มือเลอะครับมือเลอะ
อุ้ยเห็ดเนี่ยค่ะทุกคน เห็ดขึ้นอันนี้ต้นสักนะคะเดี๋ยวให้ยายมาดูว่าเห็ดอันนี้มันกินได้ไหม
ได้ป่ะ
อุ้ยแม่ตุ๋มเพิ่งเห็นเลยค่ะ
น่าจะได้นะขึ้นกับต้นไม้
ต้นสักด้วยเนาะ จนมันจะร่วงแล้วค่ะ สวยจังเลย นู่นไงพ่อลูกว่าเต็มเลยค่ะ มันอยู่ในน้ำเดี๋ยวเอาไม้มาสอยเอา
<laughs>
<laughs>
ลูกใหญ่จริงๆอ่ะ
เย็นๆค่ะเข้ามาในสวนป่าร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคน
อร่อย
อร่อยลูกใหญ่เนาะปีนี้เนาะ
ลูกใหญ่ดี
ลูกไม่ดกแต่ใหญ่ ทุกปีอ่ะมันดกแล้วมันเบียดกันอยู่
เอายากอยู่
ไม่เราเอาไม้มาสอยไง ทำเหมือนที่ว่าเห็นเขาทำอ่ะเห็นใน YouTube ช่องพี่คนหนึ่งเขาทำเขาตัดปากขวดอ่ะตูดขวดอะค่ะแล้วเขาก็เอาไม้ใส่สวมปากแล้วก็ไปดันอ่ะมันก็จะลงพอดี กระรอกกระแต เขามากินลูกหว้าเปล่า
เอาบันไดมา
ไม่ต้องบันไดแล้วไม้สอยง่ายกว่า แต่ตอนนี้ภารกิจพ่อบ้านก็คือต้อง
เอาดินไป รองพื้นปลูกทุเรียนของเราก่อนนะครับ
<laughs> เดี๋ยวลูกว่าเรามาเอาทีหลังนะคะเดี๋ยวจะบอกยายมาดูเห็ดตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือ ต้นกระเจียวดิน สีขาวอะค่ะพอดอกหมดแล้วเขาก็จะเป็นต้น อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้อีลอกนะคะทุกคน อีลอกในสวนป่าของเราเนี่ยค่ะ ขึ้นเต็มเลย นี่ก็กระเจียวค่ะ ฝนตกมาเราเห็นอะไรแล้วก็ มีกระเจียวด้วยตรงนี้ก็สวย เย็นๆค่ะอยู่ในสวนป่าของเราอะนะคะ แม่ตุ๋มก็ตื่นตาตื่นใจเห็นผลผลิต พอฝนมาแล้วเขาก็โผล่มาให้เราเห็นนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะทุกคน กลับออกมาจากสวนป่าแล้วค่ะ เอาตรงไหนอะ
นี่ไง
เห็นเทตรงนี้นึกว่าจะปลูกตรงนี้
ตรงนี้เด้
เฮ้อหมายถึงเทตรงเนี้ย เอาตรงนี้เลยเหรอ หรือว่าผสมดินก่อน
คลุกเคล้ากับหนึ่งต้นตรงเนี้ย เอาจอบนี้
จอบอยู่ไหนอะ
ในป่า
พ่อบ้านจะปลูกทุเรียน ขอให้ได้กินนะ เมื่อวานซื้อเขาลูกเล็กๆเองค่ะ400 เกือบ 500ได้8ภู8เม็ด
อร่อยเหลือเกิน
แต่ก็คุ้มค่ะอร่อย ของแพงแต่อร่อย ปลูกอีก5 ปีจะได้กินไหมเนาะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วภารกิจพ่อบ้านค่ะทุกคน <laughs> ทุกปีตาเป็นคนปลูกนะคะพ่อบ้านซื้อมาตาก็ปลูกให้ก็ไม่ได้กินทีนี้ปีนี้ ก่อนที่จะซื้อต้องถามคนขายก่อนนะคะว่าปลูกยังไง แล้วพ่อบ้านก็จะทำตาม แม่ตุ๋มอยู่ในร่มนะคะมันร้อน ปล่อยให้พ่อบ้านอยู่ข้างนอกคนเดียว เริ่มภารกิจใหม่แล้วค่ะทุกคนเมื่อวานฝนตกนะคะ เลยไม่ได้ปลูกเลยค่ะเลยเปลี่ยนมาปลูกช่วงเช้าวันนี้แทนค่ะ เคล็ดลับนี้ได้มาจากไหนคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
จากผู้รู้ที่ทำงานครับ รุ่นพี่
<laughs> รุ่นพี่เขาทำสวนทุเรียนนะคะ
อยู่จันทร์ครับ
เราก็เลยลองดูค่ะว่าพี่เขาบอกว่าให้ใช้ลักษณะนี้ค่ะไม่ต้องขุดหลุม
ปาดเลยครับปาด
ปาดตูดเลยใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้อง พี่เขาบอกว่าไม่ต้องขุดหลุมแต่ใช้ดินพูนขึ้นมาใช่ป่ะ
ก็
<laughs> อย่าเอามะม่วงแก้วตูดเหลืองแล้วค่ะอุ้ยอยากกิน ดูค่ะทุกคน มันร่วงลงป่าไอ้ผักน้ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะได้โอ้เหลืองระวังได้ใหญ่อ้ายเกือบนู่นอีก เดี๋ยวค่อยๆเพราะว่าอันนี้มันจะทิ่มมือเป็นแผล นี่อันนี้มันเหลืองเกินไปนะใกล้ๆกันนะกำลังตูดเหลืองๆอ่ะอยากกินแบบนั้นอ่ะ มะละกอก็สุกค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้เย็นเย็นเย็นสบายค่ะทุกคน อยู่ในสวนอย่างนี้ทั้งวันก็แก๊กก็แก๊กค่ะเดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่มีอะไรให้เราทำตลอดเลยนะคะ ตอนนี้พ่อบ้านก็กำลังเอาไม้ไผ่เลี้ยงนะคะ เดี๋ยวเรารอไปติดตามกันค่ะว่าพ่อบ้านเขาจะเอาไม้ไผ่เลี้ยงไปทำอะไรนะคะ แม่ตุ๋มเห็นเห็ดค่ะทุกคน สวยๆแต่ไม่ใช่เห็ดที่กินได้นะคะ มันขึ้นมากับเปลือกไม้ค่ะที่เราพากัน เลื่อยไม้ไปทำถ่านกันนะคะ ดูแก่แล้วก็จะเป็นสีดำเนี่ยค่ะขึ้นตามอย่างนี้ค่ะเต็มเลย นี่เลยค่ะเยอะเลย เห็ดหลินจือบ้านนา เหมือนเห็ดหลินจือแต่กินไม่ได้นะคะ เสียงนก แต่แต่แวดแต่แต่แวดดังดีดี ร่มรื่นจังในสวนป่าเข้ามาในสวนป่าก็จะเย็นหน่อยนะ ก็จะเย็นหน่อยนะคะอากาศดีค่ะ ไผ่เลี้ยงเยอะเลยค่ะไม่ได้เอาไปทำอะไรนะคะเสียดายมากเลยมีแต่ลำสวยๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะสิ่งที่ไปเอามา จะมาทำร่มให้ทุเรียนค่ะดูแลกันอย่างดีนะคะ ขอให้รอด พอบ้านจะทำ ร่มให้ต้นทุเรียนค่ะ นี่คือ หน้าที่ของพวกเรานะคะช่วงกลางวันค่ะ ใครมีอะไรก็ทำนะคะ ทุ่งนามีเพลงบรรเลงด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศดีไหมคะที่บ้านสวน นู่นค่ะตาอยู่ตรงนู้นนะคะ นู่นเลยค่ะ ตาเปิดเพลงฟังไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะความสุขของพวกเราในบ้านสวนค่ะทุกคน เหนื่อยก็พักนะคะไม่มีใครเป็นเจ้านายค่ะเป็นเจ้านายตัวเอง ส่วนยายก็มาดายหญ้าให้พริกนะคะ ฝนมันตกแล้วหญ้ามันขึ้นเยอะค่ะพริกกำลังจะออกเม็ดค่ะ น้อยหน่าก็ดกดกค่ะ มันอ่อนน่ะนะตัวลูกใหญ่กว่านี้มันที่นั่นเนาะ บะเขียบเขาก้ามค่ะทุกคนบะเขียบเขาก้ามค่ะเนี่ยค่ะที่บ้านสวนเอิ้นบะเขียบเขาก้ามค่ะ ดกจนกิ่งย้อยเลยค่ะ ดูค่ะทุกคนบรรยากาศ ให้ฟังนิดนึงนะคะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ค่ะ ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ทำซุ้มให้ทุเรียนนะคะดูแลเขาอย่างดีค่ะเผื่อปีนี้จะได้กินเผื่ออีก5 ปีจะได้กินนะคะ ปกติก็ไม่ ปลูกแบบ ภูมิปัญญาบ้านๆนะคะไม่ได้กินเลยค่ะอันนี้ไปถามผู้รู้มาแล้วนะคะ เอาตอกกันไว้ค่ะให้ เวลาลมมาเขาจะได้ไม่ไปนะคะมันจะได้ไม่ปลิว แม่ตุ๋มก็ไม่ค่อยทำเป็นหรอกค่ะ เหลืออีก3 ต้นนะคะ อันนี้เอาแค่ ต้นนี้ก่อนนะคะทยอยทำไปค่ะ ว่างๆเราก็ทำกันไปนะคะช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะตาก็นู่นค่ะอยู่ ทุ่งนานู่นค่ะ ทุ่งนามีเสียงเพลงด้วยนะคะทุกคน สำเร็จแล้วค่ะงานของพวกเรานะคะทุเรียนต้นนี้ค่ะ เป็นไงพ่อบ้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสวน Family ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ